ชัดอย่างงามเลยค่ะทุกคน นะ โอ้ เห็ดดำทุกคน เห็ดทรัด
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ตอนนี้แป้งยังอยู่ในป่านะคะ ตอนนี้แป้งมาเก็บคันตะแรนต่อนะคะ ได้เห็ดอะไรก็เอาเห็ดนั้นนะคะ ตามมาลุ้นกันว่าได้เห็ดบ่จ้ะ ตามมา
ทุกคนดูดิ สวยมาก โอ้ โอ้โห เก็บไปทำปอเปี๊ยะนะคะ โอ้โห คุณพระ ทุกคนดู ว้าว คนละ ดูดิ ทุกคนดูค่ะ ว้าว โอ้ my god ดูดิ So ทุกคน ทรัดไหม ทรัดคันตะแรน ขาเหลืองๆ เก็บอันนี้ไปเลย เก็บเอาให้หมดทุกคน กรอบมากเลย นี่ก็ได้ คนดูดิ โอ้โห ขาแม่ อ้ายงามคัก ทุกคนว่าแม่แป้งใช้โทรศัพท์อะไร ใช้อะไรถ่าย แม่ใช้ iPhone 11 นะคะ เขาไปถึงประเทศนอกแล้วแม่แป้งยังใช้ iPhone 11 อยู่เลย เพิ่งได้ซื้อด้วยซ้ำนะ ซื้อตอนที่มัน iPhone 15 ออก ตอนราคามันลด <laughs> ตอนนั้นแม่แป้งใช้ของ ยังใช้ XS อยู่เลย ยังใช้ iPhone 6 อยู่เลยมั้ง โอ้ คลานหยุมเลยล่ะแม่แป้ง ของแซ่บเด้อ แซ่บแฮงเห็ดนี่ โอ้ย ได้รุ่นนี้ฉันก็มีแฮงแล้วพี่น้องเอ๋ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปาดติโท ปาดติเท โอ้โห เต็มอาลาดอยู่นะ นั่นนี่ไปไว้เขา นี่ค่ะทุกคน เอาจังสี่เลยเนาะ อุ้ย มีอันเน่าด้วย เลือกเอา ไม่เน่า ไม่เอา เอาตรงนี้พอ งาม โอ้ย เบิ่งดู พี่น้องจ๋า หยุมจ้ะ สุดเลย คนอย่าว่าแม่นะ แม่เก็บเห็ดขายนะ แม่ต้องรีบเอานะ แม่ค่อยๆ เก็บไม่ได้นะ ตอนนี้มืดแล้ว ทุ่มกว่าแล้ว จะ 2 ทุ่มแล้วมั้งเนี่ย เอา ตัดขาหรือเปล่านะ นี่ค่ะ ทรัด เห็ดหยังบักหลาย มีแต่งามๆ นะ หยุมเลยจ้า อย่างเงี้ย ขาสวยๆ แซ่บๆ เก็บขายให้ลูกค้า ไม่ได้ นี่แม่ งามแฮง ดูนะทุกคนนะ พุ้นนะ พุ้นนะ เบิ่งดู เบิ่งดู เดี๋ยวเอานี้ก่อน พุ้นนะพี่น้องเอ้ย พุ้น โอ้ย โอ้ย โอ้ย